สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์การ์ตูนอีกเช่นเคยนะคะ ที่ The Good Car รถยนต์มือสองชลบุรีค่ะ วันนี้นะคะน้องการ์ตูนก็มีรถบ้านเข้าใหม่มานำเสนออีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังตามหารถเก๋งนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นะคะ นั่นก็คือคันนี้เลยนะคะ MAZDA สอง Skyactiv เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า นะคะ มาพร้อมกับสีเทารมดำนะคะ สวยหรูมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาดีไซน์ให้แบบคล้ายรถสปอร์ตเลยนะคะ ใครที่ได้ขับคันนี้นะคะ รับรองว่าสวยหรูดูแพงไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอนนะคะ มาดูกันที่ด้านหน้าของเขาเลยนะคะ กระจังหน้านะคะมาพร้อมกับสีดำเมทัลลิกตัดด้วยโครเมียมนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ มาดูที่ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างและมือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาต่อกันที่ภายในเลยนะคะ ภายในนะคะออกแบบมาโดยใช้สีดำนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะผ้าธรรมดานะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับสีดำไม่มีแตกลายงานเลยนะคะ สภาพเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power พร้อม multifunction นะคะ เครื่องเล่นนะคะ เอ็ม พี สาม วิทยุนะคะ ระบบบลูทูธ ยู เอส บี ออปชั่นครบจัดเต็มเลยนะคะ มาพร้อมกับ Airbag และ เอ บี เอส นะคะ โอ้โห สวยหรูนะคะ ขนาดนี้ราคาผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับ MAZDA สอง คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจเจ้า MAZDA สอง ตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ The Good Car นะคะ ทางช่องแฟนเพจ Facebook หรือว่าช่อง YouTube และเว็บไซต์นะคะ หรืออยากติดต่อหาน้องการ์ตูนโดยตรงนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง แปด หก สาม ห้า หนึ่ง สำหรับใครที่ต้องการรถยนต์มือสองคุณภาพดีเกรด A มาที่นี่เลยนะคะ The Good Car สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ